สวัสดีค่ะ กินก็ด้วยสวยก็ได้กับม่ะเหมี่ยว ปทิตตาค่ะ วันนี้นะคะม่ะเหมี่ยวมีเทคนิคในการห่อขนมมัดใต้มาฝากกันนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นคลิปสอนทำขนมมัดใต้นะคะ สอนมัดค่ะไม่ได้สอนทำนะคะ สอนมัดอย่างเดียวเลยนะคะ ใครที่คิดว่ามัดใต้เนี่ยมัดยากนักยากหนานะคะ วันนี้ม่ะเหมี่ยวมีเทคนิคในการจับในการม้วนนะคะ แล้วก็การมัดให้สวยงามแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ ว่าวิธีการมัดของม่ะเหมี่ยวจะง่ายแค่ไหนนะคะ แต่รับประกันได้เลยว่าเพื่อนๆสมาชิกหลายๆคนต้องมัดเป็นในคลิปนี้แน่นอนค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาไปดูกันเลยค่ะ ใบตองที่ม่ะเหมี่ยวใช้อยู่จะมีขนาดประมาณนี้นะคะ ถ้าหากว่าเราเอามัดใต้ที่มัดเสร็จแล้วมาวางก็จะได้ประมาณนี้นะคะ การจะมัดมัดใต้ให้สวยงามเนี่ยใบตองเนี่ยต้องใหญ่กว่ามัดใต้เนี่ยต้องใหญ่กว่าขนาดของมัดเนี่ยเยอะนะคะ เพื่อที่จะให้มีพื้นที่ในการม้วนเนี่ยเหลือเยอะๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะว่าวิธีการมัดมัดยังไงนะคะ วิธีการทำของม่ะเหมี่ยวเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะคะ เพราะว่าม่ะเหมี่ยวเนี่ยใช้มัดใต้เนี่ยขายอยู่ตลอดนะคะ ไม่ได้ทำทานอย่างเดียวแต่ทำขายเป็นประจำนะคะ อ่าเราได้แบบนี้แล้วนะคะ ข้าวเหนียวถั่วและหมูนะคะ วางเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้ขนาดประมาณนี้ค่ะ มาถึงวิธีการมัดนะคะ รวบเลย หนึ่ง สอง สาม นะคะ จะได้ม้วนกลวยๆแบบนี้นะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสมาชิกคนไหนนะคะ ที่ชอบมัดใหญ่ๆก็สามารถตัดใบตองให้ใหญ่กว่านี้ได้นะคะ วิธีการมัดค่ะ อันนี้ล่ะค่ะที่เพื่อนๆคิดว่ายากนะคะ อ่า นะคะ มันจะเป็นกลวยแบบนี้ค่ะ ซ้ายขวา เห็นไหมคะ วิธีการมัดนะคะ นิ้วชี้ตรงนี้นะคะ กดลงไป เหมือนกับข้าวต้มมัดที่ม่ะเหมี่ยวเคยสอนไปเลยนะคะ มัดอย่างนี้ หักมุมขึ้นมานะคะ อีกทางหนึ่งกลับด้านนะคะ มันก็จะเป็นกลวยอย่างนี้อยู่แล้วนะคะ เพื่อนๆก็ใช้นิ้วชี้นะคะ กดลงไป จับรวบแบบนี้ปุ๊บ สมมุติว่ายังเป็นกลวยอยู่นะคะ ม่ะเหมี่ยวถอยหน้าถอยหลังให้ดูนะคะ เพื่อให้เพื่อนๆสมาชิกหลายๆคนได้ดูชัดเจนนะคะ กดไปรวบแบบนี้พับขึ้นมานะคะ อ่า เราก็จะได้มัดใต้เป็นแบบนี้นะคะ วิธีการม้วนตอกค่ะ อันแรกเลยนะคะ เราก็ ม้วนไปเรื่อยๆค่ะ ม่ะเหมี่ยวเองจะใช้วิธีการมัดเนี่ยถึงห้าเปาะด้วยกันนะคะ ถึงห้าข้อใช้ตอกห้าข้อเลยค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆสมาชิกเนี่ยทำทานเองที่บ้านนะคะ ไม่จำเป็นต้องมัดถึงห้าเปาะแบบนี้ก็ได้นะคะ สี่เปาะแล้วเปาะที่ห้านะคะ ให้เพื่อนๆกลับหัวแบบนี้นะคะ แล้วก็ จับตอก ดึงขึ้นมาให้อยู่ตรงกลางนะคะ เพื่อที่เวลาที่ เราแกะรับประทานนะคะ จะได้ง่ายนะคะ ต่อการแกะก็คือจะให้อยู่ตรงกลางนี้เลยนะคะ ตอกมันยาวไปนะคะ ม่ะเหมี่ยวจะตัดให้อยู่ข้อที่สอง ให้สอดข้อที่สองได้นะคะ แล้วเราก็ตัดสายขวาแบบนี้ นะคะ ตัดเสร็จแล้วสอดได้เลยค่ะ อ่า ประมาณนี้เห็นไหมคะ อ่า ถ้าไม่เท่ากันเราสามารถจัดได้อีกนิดนึงนะคะ ถ้าหากว่าใครนะคะที่มัดใหม่ๆเนี่ยมัดก็จะไม่เปราะมากนะคะ แต่ก็เอ่อไม่ต้องน้อยใจนะคะ เดี๋ยวเวลาเรามัดไปมัดไปเนี่ยมันก็จะเปราะไปเองนะคะ เนี่ย ประมาณนี้นะคะ อ่า หวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่ยังห่อมัดใต้ไม่เป็นนะคะ หากเพื่อนๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ม่ะเหมี่ยวด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ